คลิปนี้เรามาดูการเปลี่ยนจอของ notebook acer ด้วยตัวเองกันนะครับ เครื่องนี้เจ้าของเครื่องบอกว่าเล่นอยู่ที่นอนนะครับ แล้ววางไว้ตื่นขึ้นมาจอแตกเลย เนื่องจากว่านอนทับนะ เนี่ยอาการลักษณะจอแตกก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นท่านไหนที่เล่นอยู่ที่นอนนะเผลอหลับไปแล้วนอนทับก็อาจจะเสียเงินแบบนี้นะครับ เรามาดูกัน วิธีการเปลี่ยนด้วยตัวเองทำยังไง นะครับ ในการที่เราจะเปลี่ยนจอ notebook เนี่ยเราจะต้องทำการ ถอดอะไหล่จอตัวเก่านะครับ เพื่อทำการส่งหมายเลขซีรีส์หรือหมายเลข serial ที่จอนะให้ ตัวแทนจำหน่ายเขาได้เช็คอะไหล่นะครับ ให้มันตรงรุ่นไม่งั้นส่งมาผิดรุ่นเนี่ยมันจะเข้ากันไม่ได้ ที่ดูตัวนี้นะครับ ตัวฝาครอบเนี่ยไม่มีน็อตสักตัวเลยนะของ notebook รุ่นนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นต้องดูดีๆนะครับ บางทีมันเอาพลาสติกติดไว้บริเวณด้านล่างอ่ะ มันจะมีน็อตประมาณสัก2ตัว แต่รุ่นนี้ไม่มี เราก็ทำการเลาะแล้วก็ทำการยกออกแบบนี้ นะครับ ทีนี้ที่จอก็จะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ มุมล่างบนซ้ายขวานะ เราก็ถอดออกทั้งหมดเลยนะครับ4ตัวด้วยกัน notebook แต่ละรุ่นจะต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางสำคัญที่สุดคือน็อตนะ เวลาที่เราจะทำการถอดเนี่ยต้องเช็คดีๆนะครับ ถ้าเราถอดน็อตไม่หมดเนี่ย เวลางัดอาจจะทำให้ตัวครอบแตกได้นะ อันนี้ต้องระวัง ตอนนี้ก็คลายน็อตออกทั้งหมดทั้ง4ตัวนะครับ หลังจากเราคลายน็อตออกหมดเราก็จะยกจอออกมาได้ โอเค สักครู่นะครับ โอเค หลังจากเอาน็อตออกหมดทุกตัวนะครับเนี่ย ก็ทำการยกจอออกมาแบบนี้ได้เลยนะ ก็แค่น็อตมันยึดติดไว้เท่านั้นเองนะครับ กับตัวฝาหลังนะ เสร็จแล้วถ้าดูตรงนี้นะครับสำคัญที่สุดคือตรงนี้คือสายแพรจอนะครับนี่ตัวนี้ ในการที่จะเอาออกเนี่ย เราจะต้องทำการลอกสติกเกอร์ตัวนี้ออกนะครับเนี่ย แล้วก็ทำการดึงให้ช็อกเก็ตมันหลุดออกแบบนี้ บางรุ่นจะติดไว้แน่นนะครับ ดังนั้นในการทำต้องระวังนะ ถ้าสายแพรเส้นนั้นขาดก็อาจจะงานเข้าอีกนะครับ จากนั้นเราก็ทำการส่งจอหมายเลขจอนะครับ ถ่ายรูปส่งให้ตัวแทนจำหน่ายเขานะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ผ่านมาอีก1วันนะ ตอนนี้จออะไหล่มาถึงเรียบร้อยนะครับ เนี่ยลักษณะจอที่เขาส่งมาก็จะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะครับ มีตัวกันกระแทกด้านในอย่างดีนะ ในการทำนี่ต้องระวังสุดๆนะครับ เพราะว่าจอตัวเนี้ย นะราคาก็ถือว่าแพงอยู่นะสำหรับจอ notebook นะครับ มันไม่เหมือนกับจอโทรศัพท์นะ โทรศัพท์มันอันเล็กนะครับ แต่จอ notebook เนี่ยถ้าเราทำพลาดนี่อาจจะทำให้แตกอีกนะ อันนี้ต้องระวัง อยู่บริเวณด้านหน้าของจอเนี่ยมันจะมีพลาสติกทับอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนที่เราประกอบเสร็จเราค่อยจะลอกออกนะ ไม่งั้นมันจะเปื้อนลายนิ้วมือนะครับ จากนั้นเราก็ทำการนำมาทดสอบกับตัวเครื่องนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบ เนี่ยตัวนี้จอใหม่กับจอเก่านะครับ ลองเทียบดูใช่ไหมสายแพรต้องตรงกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์หน้าตาต้องเหมือนกันเป๊ะนะ เพราะว่า ตรงที่เราจะต้องขันน็อตเนี่ยก็คือจอจะต้องเป็นอันเดียวกันอะตัวเดียวกันเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาตัวอื่นมาใส่ได้นะ จอ notebook มันมีหลายรุ่นนะครับ ดังนั้นในการสั่งเนี่ยต้องเอาหมายเลขซีรีส์หรือหมายเลข serial เนี่ย ให้ตัวแทนจำหน่ายเขาทำการเช็คให้ นะครับ โอเค หลังจากใส่จอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่สายแพรเสร็จเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเปิดเครื่องดูทีนี้ โอเค จอก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ การทำงานก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ ตอนนี้เราก็ลองปล่อยให้เครื่องลองทำงานไปก่อนนะครับ ถ้าเช็คแล้วโอเคแล้วค่อยประกอบใส่น็อต เพราะว่า จอเวลาเราสั่งมาเนี่ยเราต้องทดสอบนะ มันจะมีประกันเทสนะครับ ถ้าเราทดสอบแล้วไม่ผ่านนะ ก็ต้องตีกลับไปให้ตัวแทนจำหน่ายเขาทำการเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เปิดขึ้นมาปกติทำงานครบสมบูรณ์แบบนะ ต่อไปเราจะทำการประกอบนะครับทีนี้ ตรงสายแพรนี่เราจะต้องทำการใช้เทปติดกันที่ไม่ให้มันหลุดออกนะเนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับ ตอนที่เราใส่เข้าไปเราแค่สวมใส่ใช่ไหม เพื่อป้องกันตัวนี้มันหลุดนะ เวลาเรายกจอขึ้นลงเนี่ย ถ้าเราไม่ติดทับตัวนี้ด้วยเทปใส่เนี่ย มันจะหลุดง่ายนะ เพราะว่า ไอตัวเทปตัวเก่าที่มันกันไว้เนี่ยมันกาวมันอ่อนละนะครับ ต้องหาเทปใส่มาติดทับแบบนี้ จากนั้นก็ทำการประกอบคืนครับทีนี้ ก็ใส่จอเข้าไปที่ตัวโครงฝาหลังนะ แล้วก็ขันน็อตอัดคืนนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะทำการใส่ตัวครอบนะครับ ก็ทำการลอกพลาสติกที่จอออกก่อนนะ ตัวนี้เป็นพลาสติกที่เขาติดมากันรอยนิ้วมือนะครับ เนี่ยก็ทำการลอกออกแบบนี้ จากนั้นก็ใส่ตัวครอบเข้าไปครับ เวลากดนี่สำคัญนะตัวนี้นะ เวลาใส่ต้องดูล็อกดีๆนะครับ เนี่ย เวลาเรากดเนี่ย ถ้าเรากดไม่ดีหรือกดแรงจนเกินไปอาจจะทำให้จอเสียได้นะครับ อันนี้ต้องระวัง บางทีนี่บางท่านนี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ตัวนี้ กดลงไปทำให้จอแตกอีกก็มีนะ นี่ต้องระวังนะครับ ค่อยๆกดไล่ จุดไหนที่มันไม่เข้าอย่าฝืนนะครับ ถอดออกใส่ใหม่ เนี่ยตัวนี้ค่อยๆกดไล่ บริเวณเวลาเรากดแล้วก็เอามือไปรองด้านหลังด้วย นะครับ เนี่ย หลังจากเสร็จตรงนี้ก็เช็คด้วยว่าด้านล่างของจอเนี่ยมันสนิทไหมแบบนี้ โอเค นะครับ ลองเปิดเครื่องทดสอบดู ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอ notebook ด้วยตัวเองเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ